สวัสดีครับ ผมผอ.เกียรติศักดิ์ประเสริฐสังนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบาหลวง นจพ รพสตบ้านบาหลวง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาพร วนานุนะคะ ผู้พิการทำงานในตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไปค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบะหลวงค่ะ
ครับสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านบาหลวงเรานะครับ เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิเราให้บริการ ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้ก็ยังให้บริการเรื่อง ในด้านของการรักษาพยาบาล ด้านการฟื้นฟูสภาพผู้พิการและก็ เกี่ยวกับการดูแลนะครับผู้ป่วย ที่บ้าน ในทั้งผู้พิการผู้ทุพพลภาคนะครับด้วยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการให้บริการ ในสี่มิตินะครับประมาณนี้ครับสำหรับการจ้างงาน ผู้พิการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเรานะครับ ก็จะมีการมอบหมายภารกิจ ที่หลากหลาย เกินกรอบ หน้าที่การงานที่กำหนดไว้นะครับ เราทำอะไรบ้างเราไปดูด้วยกันครับ เบื้องต้นนะครับที่ทำก็คือ น้องผู้พิการนะครับน้องนุ้ยเรานี่นะครับ ก็จะทำหน้าที่ คัดกรองผู้ป่วยในกรณีที่ผู้ป่วยมารับบริการนะครับ ก็จะมีการซักประวัติตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับ เป็นคุณหมอ เฉพาะกิจได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ น้องนุ้ยก็จะ มา ทำหน้าที่ค้นแฟ้มประวัตินะครับผู้รับบริการนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Family Folder นะครับ เพื่อไปบันทึกข้อมูลนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะนำมา มาบันทึกข้อมูลลงในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นโปรแกรมของ Hot เอ็กซ์ พี พี ซี ยู นะครับ อันนี้คือหน้าที่เบื้องต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับเชิญด้านในเลยนะครับ นะครับ ก็จะทำหน้าที่ เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการรับส่งหนังสือด้วยนะครับ ซึ่งโปรแกรม หรือคอมพิวเตอร์ ตัวนี้นะครับจะเป็น คอมพิวเตอร์ที่น้องนุ้ยทำหน้าที่ดูแลและก็ใช้งานนะครับเป็นหลัก ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจ ครับสำคัญในเรื่องของการให้บริการหรือเก็บข้อมูลเพื่อ การบริหารจัดการในงบประมาณด้วยนะครับ สำหรับงาน ที่น้องนุ้ยทำอยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับระบบหนังสือรับส่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ด้วยปีนี้นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเราได้ถ่ายโอนไปอยู่สังกัดองค์การบริหารจังหวัดนะครับ ก็เลย มีความจำเป็นที่ ต้องมีตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่พัสดุ เจ้าหน้าที่ธุรการ ครับเพื่อให้บริการเป็น แบ็กออฟฟิศนะครับ สิ่งที่จะมอบหมายน้อง ผู้พิการเราทำในปีหน้านะครับ ก็จะเป็น งานด้านธุรการนะครับซึ่งจะเกี่ยวกับครุภัณฑ์พัสดุ หรืออาจจะเป็นงานด้านการเงินนะครับ ที่น้อง นุ้ยก็จบด้านคอมพิวเตอร์มาแล้วก็ได้เรียนหลักสูตรหน่วยกิต ที่มีหน่วยกิตเกี่ยวกับ การเงินการบัญชีมาด้วยนะครับ ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายที่จะให้ทำในปีหน้า แต่เบื้องต้นปีนี้ก็ให้ทำไปในในในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับแผนการใช้เงินอะไรประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ น้องก็ทำได้ดีนะครับ
อีกหนึ่งงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือไปเขียนหนังสือแล้วก็ไปเสนอท่านผอนะคะ ตามไปเลยค่ะ
อ่ามีหนังสือแล้วครับอ่ามา โอเคเนาะ อันนี้แขกมาเห็นยังเนี่ยก็นำเสนอเลย
ค่ะสำหรับถ้ามีแขกท่านผอมานะคะ เราก็จะไปเสิร์ฟน้ำนะคะ นี่ค่ะ จะได้แก้ว ไปเสิร์ฟให้กับแขกนะคะ แล้วก็ ดูแลห้องผอนะคะร่วมกับพี่ๆนะคะ ที่รพสต
เป็นอย่างมาน้อยเนาะเอา ตรวจสุขภาพกับหมอหนุ่ยเลยเข้าไปนั่งพุ่นเลยเข้าไปนั่งพุ่นเลยครับน้ำหมอหนุ่ยเลย
เย็บขาจ้า
ครับ
เนาะบางค่ะ
เอาไปที่เป็นเอา
ยังค่ะ
เอาหรอ เลขที่สี่หมู่เก้า ให้คลิป
สี่หกเก้า
กรุณารัดเข็มขัด ต่อนาที ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก พบสัญญาณการเต้นของหัวใจที่อาจผิดปกติค่ะ การวัดความดัน
ยายไปหาคุณหมอค่ะ
เป็นหยังมาแม่ เจ็บตา
แต่ ที่น้องผู้พิการน้องนุ้ยนะครับมาเริ่มทำงาน ในปีนี้ก็จะมีอะไรที่ประทับใจนะครับสำหรับน้องเขาก็อยากจะให้น้องเขานำเสนอว่ามีอะไรที่ประทับใจตื่นเต้นกับการทำงานในรอบปีที่ผ่านมาเชิญครับ
ค่ะสำหรับ เรื่องประทับใจในการทำงานและอยู่ร่วมกับ พี่ๆที่รพสตนะคะ ก็ประทับใจกับทุกคนรวมทั้งผอรพสต เพื่อนพี่ๆที่ทำงานนะคะ รวมทั้งน้องที่ทำงานที่มาใหม่ด้วยนะคะ และสิ่งที่ประทับใจก็คือเวลาที่เราให้บริการ คนป่วยหรือผู้ที่มารับบริการค่ะ ถ้าเราเห็นรอยยิ้มของเขาตอนที่เขา เสร็จจาก การรับบริการแล้ว เห็นรอยยิ้มหนูก็มีความสุขค่ะ
ครับในเรื่องของการจ้าง ผู้พิการนะครับไม่ใช่ว่าจ้างมาทำงานเฉยๆนะครับ นอกจากนี้นะครับการทำงานยังสร้างคุณค่าในเรื่อง ทางสังคมนะครับในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันในเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของผู้พิการเองนะครับซึ่งบางส่วนน้องผู้พิการ เขาจะเก็บรวบรวมไว้ที่บ้านนะครับเรื่องเกี่ยวกับการออมนะครับวันนี้เรามาดูว่า น้องๆผู้พิการเราทำอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะสำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็ปลูกต้นไม้ที่บ้านค่ะ ที่บ้านเราก็ปลูกนะคะ ปลูกผักปลูกต้นไม้
ลื่น
ค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะคะ ที่ค่ะ ทุกเย็นเราก็จะไปออกกำลังกายนะคะ ไปค่ะต่อ ค่ะ ส่วนอาชีพเสริมนะคะ ก็คือเลี้ยงวัวค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ
สำหรับการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมนะครับก็มีประโยชน์และคุณค่าต่อรพสตบ้านบะหลวงเราเป็นอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้บริการนะครับในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเชิงสังคมสิ่งแวดล้อม รวมถึงการดูแลนะครับตัวน้องผู้พิการเองนะครับ ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่รพสตเราถ่ายโอนไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็จะได้ มีน้องผู้พิการหรือน้องนุ้ยเรานะครับเป็นกำลังคนสำคัญ นะครับที่จะ พัฒนาหรือ ช่วยเหลือในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้นะครับ ซึ่งทำให้หน่วยงานเรายังคงให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูงเหมือนเดิมนะครับ ในโอกาสนี้นะครับตัวกับผมเองนะครับพ่อเกียรติศักดิ์ประเสริฐสังและ
คนพิการค่ะ
น้องนุ้ย
ภาพรอุมนุค่ะ
ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ บริษัท Advanced Wireless Network หรือ เอ ไอ เอส นะครับที่ให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับในการจ้าง ผู้พิการนะครับ ซึ่ง ขอให้เป็นประโยชน์ต่อรพสตเองและ ทำให้คุณภาพชีวิตน้อง ผู้พิการดีขึ้นกว่าเดิมครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ